แรม Random Access Memory คืออีกหน่วยความจำหลักของคอมพิวเตอร์ เป็นประเภทประมวลผลที่อ่านเขียนได้ตลอดเวลา พวกเราจึงหยิบยกเรื่องนี้มาอธิบายให้เพื่อนๆฟัง เกี่ยวกับหลักการทำงานของแรม และที่มาที่ไปรวมถึงอนาคตของแรม แรมคืออะไร แรม Random Access Memory หรือ แรม เป็นหน่วยความจำหลักของคอมพิวเตอร์ ซึ่งเป็นองค์ประกอบสำคัญที่มีผลต่อประสิทธิภาพการทำงานโดยรวม ทั้งยังส่งผลต่อความเร็วในการทำงานของระบบคอมพิวเตอร์ ไม่ว่าอุปกรณ์ชนิดนั้นจะเป็นสมาร์ทโฟน แท็บเล็ต คอมพิวเตอร์ หรืออุปกรณ์ใด ๆ ที่จำเป็นต้องอ่านและเขียนคำสั่งไปยังหน่วยความจำ ประวัติของแรม แรมปรากฏอยู่ในคอมพิวเตอร์มาตลอด ตั้งแต่คอมพิวเตอร์เครื่องแรก จนกระทั่งในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ วิธีที่นิยมใช้กันมากที่สุดก็คือหน่วยความจำแบบแหวนแม่เหล็ก ซึ่งแตกต่างกันอย่างมากจากแรมสมัยใหม่ที่อยู่ในรูปแบบของวงจรชนิดฝังตัวที่เรารู้จักกันในปัจจุบัน ดี แรม หรือ ดี แรม หรือ Dynamic Random Access Memory ยังไม่ได้ถูกนำมาใช้จนกระทั่งในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งเป็นหน่วยความจำที่ได้รับอนุญาตให้เก็บข้อมูลในทรานซิสเตอร์ ที่จะต้องมีการรีเฟรชเซลล์เก็บข้อมูลในทุกๆช่วง สองถึงสาม มิลลิวินาที ซึ่งก็คงยังพบว่ามีการใช้งานอยู่จนถึงปัจจุบัน แรมทำงานอย่างไร แรมมีหน้าที่ในการเก็บชุดคำสั่งและข้อมูลในขณะที่ระบบคอมพิวเตอร์กำลังทำงานอยู่ ทั้งในแบบของ Input และ Output โดยการเข้าถึงข้อมูลของแรมนั้นเป็นการเข้าถึงแบบสุ่ม ซึ่งหมายถึง ซี พี ยู สามารถเข้าถึงทุกๆส่วนหน่วยความจำ หรือพื้นที่เก็บข้อมูลได้โดยตรง เพื่อเพิ่มความเร็วในกระบวนการการเขียน และอ่านข้อมูลอย่างต่อเนื่อง เป็นเพราะว่าแรมเป็นหน่วยความจำหลักที่ ซี พี ยู สามารถเข้าถึงหน่วยความจำนั้นได้ในทันที โดยไม่จำเป็นต้องผ่านฮาร์ดไดรฟ์ที่มีความจุขนาดใหญ่เพื่อค้นหาสิ่งที่ต้องการ ซึ่งก็หมายความว่าคอมพิวเตอร์ของคุณสามารถที่จะสลับระหว่างงานต่างๆ ได้อย่างราบรื่น โดยที่ไม่ทันได้สังเกตถึงความล่าช้าใดๆ เนื้อที่แรมนั้นแบ่งออกเป็น สี่ ส่วน ได้แก่ หนึ่ง Input Storage Area ส่วนนี้เป็นส่วนที่เก็บข้อมูลนำเข้าที่ได้รับมาจากหน่วยรับข้อมูลเข้า Input Device เช่น ข้อมูลที่ได้มาจากคีย์บอร์ด โดยข้อมูลที่ถูกนำไปใช้ในการประมวลผลต่อไป สอง Working Storage Area ส่วนนี้เป็นส่วนที่เก็บข้อมูลที่อยู่ในระหว่างการประมวลผล สาม Output Storage Area ส่วนนี้เป็นส่วนที่เก็บผลลัพธ์ที่ได้จากการประมวลผลตามความต้องการของผู้ใช้ เพื่อรอที่จะถูกส่งไปแสดงออกยังหน่วยแสดงผลอื่นที่ผู้ใช้ต้องการ เช่น หน้าจอแสดงผลเป็นต้น สี่ Program Storage Area เป็นส่วนที่ใช้เก็บชุดคำสั่งหรือโปรแกรมที่ผู้ใช้ต้องการจะส่งเข้ามา เพื่อใช้คอมพิวเตอร์ปฏิบัติตามคำสั่งชุดดังกล่าว หน่วยควบคุมจะทำหน้าที่ดึงคำสั่งจากส่วนนี้ทีละคำสั่ง เพื่อทำการแปลความหมายว่าคำสั่งนั้นสั่งให้ทำอะไร จากนั้นหน่วยควบคุมจะไปควบคุมฮาร์ดแวร์ที่ต้องการทำงานดังกล่าวให้ทำงานตามคำสั่งนั้นๆ หน่วยความจำจะจัดอยู่ในลักษณะแถวแนวตั้งและแถวแนวนอน มีเป็นโครงสร้างแบบเมทริกซ์ โดยจะมีวงจรควบคุมซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของวงจรในชิปเซ็ตควบคุมอยู่ โดยวงจรเหล่านี้จะส่งสัญญาณกำหนดแถวแนวตั้งและแถวแนวนอนไปยังหน่วยความจำเพื่อกำหนดตำแหน่งของข้อมูลในหน่วยความจำที่ใช้งาน ประเภทของแรมได้แก่ หนึ่ง ดี แรม หรือ Dynamic RAM ดี แรม จะทำการเก็บข้อมูลในตัวเก็บประจุ ซึ่งจำเป็นต้องมีการรีเฟรชเพื่อเก็บข้อมูลให้คงอยู่ โดยการรีเฟรชนี้ทำให้เกิดการหน่วงเวลาขึ้นในการเข้าถึงข้อมูล และก็เนื่องจากที่มันต้องรีเฟรชตัวเองอยู่ตลอดเวลานี้เอง จึงเป็นเหตุให้ได้ชื่อว่า Dynamic RAM สอง เอส แรม หรือ Static RAM จะต่างจาก ดี แรม ตรงที่ว่า ดี แรม ต้องทำการรีเฟรชข้อมูลอยู่ตลอดเวลา แต่ในขณะที่ เอส แรม จะเก็บข้อมูลนั้นๆไว้ และจะไม่ทำการรีเฟรชโดยอัตโนมัติ ซึ่งมันจะทำการรีเฟรชก็ต่อเมื่อสั่งให้มันรีเฟรชเท่านั้น ซึ่งข้อดีของมันก็คือความเร็ว ซึ่งเร็วกว่า ดี แรม ปกติมาก แต่ก็ด้วยราคาที่สูงกว่ามาก จึงเป็นข้อด้อยของมัน สาม เอ็น วี แรม หรือ Non-Volatile RAM เป็นรูปแบบของ Static RAM ที่ได้รับการบันทึกเมื่อคอมพิวเตอร์ปิด หรือไม่มีแหล่งพลังงานภายนอก เอ็น วี แรม สามารถทดลองโดยให้ Static RAM ต่อกับแบตเตอรี่สำรอง โดยการบันทึกเนื้อหาและดึงจาก Electrically Erasable Programmable รอม โมเด็มบางแบบใช้ เอ็น วี แรม เป็นที่เก็บค่าตั้งต้น หรือหมายเลขโทรศัพท์ที่ผู้ใช้เจาะจง และรายละเอียดของโมเด็ม สี่ เอส ดี แรม สอง หรือ ดี ดี อาร์ แรม หรือ ดี ดี อาร์ เอส ดี แรม แยกออกมาจาก เอส ดี แรม โดยจุดที่ต่างกันหลักๆของทั้งสองชนิดนี้คือ ดี ดี อาร์ เอส ดี แรม นี้สามารถที่จะใช้งานได้ทั้งขาขึ้นและขาลงของสัญญาณนาฬิกา เพื่อส่งถ่ายข้อมูลนั้น ทำให้อัตราส่งถ่ายเพิ่มขึ้นได้ถึงเท่าตัว ซึ่งมีอัตราการส่งถ่ายข้อมูลสูงสุดถึง หนึ่ง จิกต่อวินาทีเลยทีเดียว อนาคตของแรม บริษัทผู้ผลิตชิปเซ็ตส่วนใหญ่เริ่มหันมาให้ความสนใจกับหน่วยความจำแบบ ดี ดี อาร์ กันมากขึ้น อย่างเช่น วี ไอ เอ ซึ่งเป็นบริษัทผู้ผลิตชิปเซ็ตรายใหญ่ของโลกจากไต้หวัน ก็เริ่มผลิตชิปเซ็ตอย่าง วี ไอ เอ Apollo เค ที สองหกหก และ วี ไอ เอ Apollo เค ที หนึ่งสามสาม เอ ซึ่งเป็นชิปเซ็ตสำหรับ ซี พี ยู ในตระกูล Athlon และ Duron รวมถึงกำหนดให้ วี ไอ เอ Apollo Pro สองหกหก ซึ่งเป็นชิปเซ็ตสำหรับ Celeron และ Pentium หันมาสนับสนุนการทำงานร่วมกับหน่วยความจำแบบ ดี ดี อาร์ เอส ดี แรม แทนที่จะเป็น อาร์ ดี แรม แนวโน้มที่น่าจะเป็นไปได้มากที่สุดของทั้ง ดี ดี อาร์ สอง กับ อาร์ ดี แรม เวอร์ชันต่อไป เทคโนโลยี Quad Pump ซึ่งอัดรอบเพิ่มเข้าไปเป็น สี่ เท่า เหมือนกับในกรณีของ เอ จี พี ซึ่งนั่นจะทำให้ ดี ดี อาร์ สอง และ อาร์ ดี แรม เวอร์ชันต่อไปมีแบนด์วิดท์ที่สูงขึ้นกว่าปัจจุบันอีก สอง เท่า ในส่วนของ อาร์ ดี แรม นั้น การเพิ่มจำนวนสล็อตใน หนึ่ง Channel ก็น่าจะเป็นหนทางการพัฒนาที่อาจจะเกิดขึ้น ซึ่งนั่นก็เป็นการเพิ่มแบนด์วิดท์ของหน่วยความจำขึ้นเป็นอีกเท่าตัวเช่นกัน และทั้งหมดที่ว่ามานั้น คงจะพอรับประกันได้ว่าการต่อสู้ระหว่าง ดี ดี อาร์ และ Rambus คงยังไม่จบลงง่ายๆ และหน่วยความจำแบบ ดี ดี อาร์ ยังไม่ได้เป็นผู้ชนะอย่างเด็ดขาด